ประชุมคณะอนุกรรมการเขต สำนักทรัพยากรน้ำบาดาล เขต2 สุพรรณบุรี เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พ.ศ. 2563 นายเกรียงศักดิ์ เห็นกลาง นายช่างเทคนิคอาวุโส สำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาล เขต2 สุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการเขต สำนักทรัพยากรน้ำบาดาล เขต2 สุพรรณบุรี ครั้งที่ 26 พ.ศ. 2563 เพื่อรายงานผลการพิจารณาเห็นชอบการขออนุญาตเจาะบ่อน้ำบาดาลรายจังหวัด ของคณะอนุกรรมการเขต ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมสำนักทรัพยากรน้ำบาดาล เขต2 สุพรรณบุรี